ทำไมถึงทำงานได้ดีทำไงถึงทำงานได้โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ต้องคิดไม่เหมือนคนอื่นครับ ครับผม
อืม
คนอื่นเขาเดินเข้าฉากเงี้ยเราก็จะขึ้นจากน้ำบ้างโรยตัวบ้าง
อ่า โอ
ครับผมเราต้องคิดแปลกๆควรคำนึงไว้ครับการทำงานตรงนี้ต้องใจรักนะครับแล้วก็ต้องมีน้ำยา
้ อืม สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการไอเฮียทอล์กนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเราเอ่อเรียกได้ว่าผู้สรรสร้างงานวิดีโอเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่รู้สึกว่าจัดจ้านมากในในวงการมอเตอร์ไซค์นะครับไม่รอช้าดีกว่าเราพาทุกคนไปรู้จักกับพวกเขาครับน้องๆทีมไบค์แกลเลอเรีย
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเผื่อเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักเขาอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองให้เขาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ครับผม
เดี๋ยวเริ่มที่
ครับผมแบงค์ครับ
อ่า
ผมแบงค์ครับ แบงค์ครับ
แบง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 นี่เหรอ
ครับผมใช่ครับ
อ๋อ
ยังไม่ดังครับ
ยังไม่ดัง
ครับผมแต่ถ้าดังนี่จะเป็นระเบิด
เอาผมขอใหม่ดีกว่าขอเป็นทีละคนดีกว่าครับขอเป็นคน
ครับผมแบงค์ครับแบงค์
อ่าแบง
ครับ
แบงไบแกลเลีย
ครับผม
ครับผมไม้ครับ
ไม้ไม้แบงแกลเลีย
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมแบงค์แบงค์แบงค์ก็ไบค์ก็เรียนเหมือนกันครับ
แบงแบง แบงแบงไบแกลเลีย
ใช่ครับ
ทีมนี้เขามีอะไรพิเศษไหมหมายถึงว่าอยากรู้ว่าทำไมถึงทำงานได้ดีทำไงถึงทำงานได้โอเคอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีความสรรสร้างในความคิดของตัวเองยังไงบ้าง
ครับ ต้องคิดไม่เหมือนคนอื่นครับครับผม
อืม
คนอื่นเขาเดินเข้าฉากเงี้ยเราก็จะขึ้นจากน้ำบ้างโรยตัวบ้าง
อ่า โอ
ครับผมเราต้องคิดแปลกๆเราไม่ชอบเหมือนใคร
้ แล้วแล้ว
สิ่งสำคัญเลยนะสิ่งสำคัญ
แล้วผมขอแนะนำถ้าลองเหาะลงมา
ก็จะเท่
เท่เท่ไปเลย
ครับผม
เคยทำไหมเคยทำไหม
ใช่ เคยแล้วครับ
แล้วเป็นไงบ้างอะ
ก็เท่ครับ
โอ้ก็ยังเท่อยู่
ใช่ ของพวกนี้มันไม่ได้ยากเลยครับมันอยู่ที่ปอดครับพี่
อ่ะปอดอันนี้
ปอด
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 อ๋อโอเคผมได้จำใหม่อันนี้คือปอดนะครับตายเลยทีนี้เราเอาที่ไหนหายใจอ่ะ
ครับผม ครับ จมูกไหมฮะ
อู้
ครับผม
อืมได้อยู่ได้อยู่ผมสังเกตดูพวกคุณอ่ะแก๊งคุณเนี่ยไบค์แกเหรียญเนี่ยชอบรู้สึกว่ามันมีความสนุกและมีความตลกในในในทีมเงี้ยไหนๆคุณลองลองลองโชว์ให้ผมดูสัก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 มุกหนึ่งว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับได้ได้จริงๆการเล่นตลกมันเป็นเรื่องความไวครับ
อ๋อ
แบบถามตรงไหนก็ตอบตรงนั้นอะไรเงี้ยจริงๆนี่ตลกนะ
อืมอืมอืม ไหนไหนทำลองลองลอง
ไม่เชื่อฮะ อ่ะ
นั้นนั้นนั้น
เป็นไงฮะ
ก็ก็ก็โอ้ไวไวจริงไวจริงมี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 อีกสัก
ไวไหมฮะ ไว อีเหี้ย
เอ่อไหนไหนขออีกสักเมื่อกี้มันเหมือนผมไม่ขำอ่ะ
อืม
เราเราลองอีกสักมุกนึงลองอีกสักมุกหนึ่ง
เป็นเรื่องเล่าได้ไหมฮะ
ได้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  ลอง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 เล่าให้ผมให้ผมรู้สึกว่ามันขำจริงๆอะไรลองลองดู
พี่เคยฟังเรื่องเอ่อสัตว์ที่ไปเหยียบดวงจันทร์ตัวแรกของโลกไหมฮะ
เออน่าจะยังนะ
หมา
หมาเหรอ
อ่าชื่อไลกา
โอ้ผมคิดว่าเป็นลิง
อ่าแต่ลิงแต่หมาพูดไม่ได้ถูกไหมฮะอ่าเราจะรู้ได้ไงว่าดวงจันทร์เป็นไง
อ๋อนี่เป็นหมาครับ ใช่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  อ๋อเราเราเรารู้ว่าดวงจันทร์มันเป็นยังไงแต่ผมอยากรู้
อ่าใช่แต่ข้างบนนั้นเราไม่รู้ถูกไหม
อ่าผมแล้ว
ใช่ครับมันมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นครับ ก็คืออเมริกาเนี่ยส่งลิงขึ้นไป
อืมอืม
อ่าแต่ก็งงไหมงงงงใช่ไหมว่าแบบอ่ามันจะสื่อสารกับคนยังไง
แต่ โอเคโอเคโอเค
อ่ามันจะสื่อสารกับคนยังไงถูกไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ครับอเมริกาส่งลิงขึ้นไปครับสำรวจดวงจันทร์
อืม
และเราก็งงว่ามันจะสื่อสารกับคนยังไงใช่ครับลิง
แต่ตัวแรกอะตัวแรกเป็นหมา
เป็นหมา
อ๋อแต่ที่ตัดสินใจส่งขึ้นไปก็คือลิง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อลิงนี่เอง
ใช่ อันนั้นรัสเซียส่งไปครับมารัสเซียส่งไป
อ๋อ
ใช่อันนี้อเมริกาสู้บ้างนะครับก็ส่งขึ้นไปแต่ก่อนส่งขึ้นไปนี่เราก็ต้องสื่อสารกับลิงให้ได้เขาเลยส่งมาเรียนภาษามือที่ช่องห้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค อืม ช่องห้าเลย
ใช่ครับข้างจอครับผม
อ๋อโอเคโอเคนึกออก
ใช่ครับส่งกลับปุ๊บบินขึ้นไปครับบนดวงจันทร์
อ่า
ลงไปปุ๊บลิงใส่ชุดอวกาศเรียบร้อยเลย
อ่า
เหยียบดวงจันทร์ปั๊บกล้อง แตก
ทำไมอะครับ
ไม่รู้พังอะไรเหมือนกันครับก็เลยส่งลิงกลับมา พอลิงเหยียบพื้นโลกปั๊บ
อ๋อ
ลงจากยานปุ๊บ นาซาเข้าไปชาร์จเลยถามจอร์จนายเห็นอะไรจอร์จมันก็บอกว่า
อ่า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  อ๋อ
งงไหมฮะ นาซาก็งงไปสองอาทิตย์ครับจนเขาทนไม่ไหวเขาเรียกครู
อืม
ที่ช่องห้ามาใช่ครูเจอจอร์จก็ถามจอร์จนายเห็นอะไร
สบาย อืม
จอร์จมันก็ทำท่าให้ดู
อ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ืม
ครูดูเสร็จปุ๊บครูขำเลยนาซางง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจอร์จเนี่ยมันเห็นอุกกาบาตลูกใหญ่
อืม
วิ่งด้วยความเร็วสูง
อืม
เย็ดแม่มองไม่ทัน
อืม ผมอยากรู้ว่าอืมความเป็นมาของ Bikelane เนี่ย เป็นมายังไง
ก็เป็นคนที่ชอบรถมอเตอร์ไซค์ครับ
อืม
ก็ถ่ายภาพนิ่งอะไรเงี้ยครับเก็บเป็นอัลบั้มมันก็เลยเป็นแกลเลอรี่
อืม อ
นะครับก็เพี้ยนืมาเป็นแกลเลอเรีย
ม อ
คืรับแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานจากค่ายใหญ่เขาถามว่าแบบทำวิดีโอไหมอะไรไหมเราก็ได้มีโอกาสทำวิดีโอก็เลยสร้างสรรค์ผลงานมาตลอดแต่ถ้าถามว่า
ม
Bikelane เป็นมายังไงก็จะมีสองอย่างครับพี่ ก็จะมีมาไวกับมาช้า
อืม
ครับ
แล้วอย่าง มาไว
ก็เรียกแก๊ปมา
เอ่อแล้วถ้ามาช้า
ก็เดินมาครับ
ก็คือเวลาคุณไปงานช้าๆนี่ก็คือคุณเดินไป
ครับผมแต่ถ้าไปช้ามากๆก็จะเรียกมาสาย
อ๋อ
ครับผม
ประจำ
ไม่ครับไม่
อ๋อไม่เนาะโอเค
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามาช้า
ก็ โอ้ คำถามต่อไปครับเดี๋ยวผมลองถามน้องๆในทีมบ้างอย่างน้อง
ไม้ครับ
ไม้ น้องไม้เนาะทำหน้าที่อะไรในทีมบ้างครับ
เป็นช่างภาพครับ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่ง
อืม ทั้งสองอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับสองอย่าง
ไม่มีอย่างอื่นเลยผมได้ข่าวว่าคุณนี่กดงานงานหนึ่งคนกดกดไปประมาณ สองสามพันรูปอะ
ใช่ครับถ้ามี footage ก็ประมาณห้าร้อย
footage ห้าร้อย
ใช่ครับห้าร้อย
ถ่ายเยอะมากเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ถ่ายทั้งวันถ่ายไม่หยุดถ่ายจน จนเลิกงาน
ใช่ครับใช่ เพราะส่วนใหญ่ ท้องเสีย
อ๋อ
ใช่ครับไปกินส้มตำมาก่อนทำงานหน้าปากซอย
ไม่น่านะ
ใช่เจ๊จันตำอร่อย
ไม่น่า เจ๊จันตำอร่อยตรงไหนเนี่ย
ของดี แถวอ่อนนุชครับ
โอ้ แต่วันหลังส่ง location มาให้พี่หน่อยพี่จะได้ตามอยากพี่อยากกิน น้องแบงค์นี่พี่เห็นบ่อยเหมือนกันเวลาไปงานล่าสุดนี้พี่เห็นว่าเราเป็น มีหน้าที่อะไรใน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  Bike Area
จริงๆหลักๆผมเป็นตัวขี่ของ Bike Area ครับผม
ขี่ขี่ขี่รถ
ขี่โรลลิ่งครับพี่แต่ถ้าเกิดแบบบางทีว่างๆก็เป็นลูลูบ้างอะไรอย่างงี้
อ๋อ ลูลูเดี๋ยวนะเอ้ยเหมือนผมรู้จัก ลูลูโปงลางใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ลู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 
อ๋อใบหวยซะงั้นใบหวยฉีกไปอีก
อะไรอย่างนั้นพี่ ใช่พี่
ผมเริ่มเข้าใจผมเริ่มรู้จักทุกคนละ
ครับ
อืมเป็นทีมที่โอเคมากเออผมเห็นอีกอันนึงหลายๆที่ที่คุณไปอ่ะจริงๆแล้วมันคุณไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยที่คุณไปยัน ต่างประเทศเนี่ยอย่าง ประเทศอิตาลีอย่างเงี้ยฉะนั้นฉะนั้นคุณไปอิตาลีเนี่ยคุณ ต้องได้ภาษา
ได้ครับ
อย่างเช่นลองลองลองพูดให้ผมฟังบ้างผมพอดีไม่ค่อยรู้จักภาษาอิตาลี
ตอนลงอิตาลีผมก็ลงไปผมพูดได้สามคำเลย
อ่า
ก็มีอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ครับ
อ๋อไอ้นี่ภาษาสากลนี่
ภาษาอิตาลีฮะ
ผมเข้าใจแล้วคุณคุณแบงค์ได้ ได้หลายภาษานะอย่างอย่างภาษาจีนเนี่ย ได้ไหมอย่างเช่นต้องทำไงบ้างพูดไงบ้าง
ได้ครับ ผมเป็นลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่ง
ครับเป็นคงสิง
โคอ๋อ
คงสิงครับ
โคโค
คงสิงครับย้ายมาอยู่ไทยแล้วประมาณสี่ปีแล้วอย่ามายำชุยนะเย้แม่ควรเหม็นตุกดำนะ
แปลว่า
หมวยไม่กงสัก
เออผมเอ้นี่คุณด่าผมหรือเปล่า
อืมงั้นได้ด่าครับพูดจริง
อ๋อพูดจีนเนาะถ้าภาษาจีนนี่คุณถนัดใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนเหมือนคล่องเลยอย่างอย่างหมา
ได้ครับพูดได้ครับ โห้งครับ
แมว
เหมียว
กบ
อบ
นก
จิ๊บครับ
แล้วไก่อ่ะอย่าบอกนะ
เค เอฟ ซี ครับ
อู
แป๊บ้นะ
ไทยอินปะเนี่ย
ถามต่อได้เลยครับผมหิวครับไม่มีอะไร
โอ้นี่คุณ tie-in ปะเนี่ย
ครับผม
โอ้มีสปอนเซอร์ เข้าด้วยอืมคนเดียวไม่แบ่งน้องเขาด้วย จริงๆผมอยากรู้เรื่องของน้องแบงค์
ครับ
ผมเจอคุณนี่บ่อย อืมไม่อยากใช้คำนี้นะเจอบ่อยอะเจอแต่ไม่ได้เจอตามงานนะคุณอะผมจะไปเจอคุณตาม
อ่า
เวลาเราเลิกงานแล้วมานั่งกินนี่งานการคุณไม่ค่อยทำแต่คุณพอเลิกงานเนี่ยคุณจะผมจะเจอคุณตลอดเลย
อ่า
เท่ากับว่าคุณนี่รู้สึกว่า
อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผมพักผ่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าพี่
โอ้ พักผ่อนพักผ่อนของเรานี่ทำอะไรมั่งอะ
อ่า นอนพี่แบบว่าทำงานมาเราทั้งวันเราก็เหนื่อยนะ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
บอกเมียอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เรานอนจริงๆเรานอนนอนนอน
อ๋อนอนจริงๆแต่พอบอกเมียเสร็จปุ๊บแล้วเราออกไปทำอะไร
ก็นอนพี่นอน
อ๋อยังนอนอยู่ เอ๊ะแต่มันไม่ใช่นะที่ผมได้ยินมา
พี่ไปดีมาจากไหนครับเขาเขาพูดกันว่าไงบ้างพี่
ผมรู้สึกว่า โอ้คุณ คุณกินเหล้าเก่งมากคุณกินเหล้ากินเบียร์นี่ใช้ได้เลยนะ
ผมไม่เป็นคนไม่ได้ชอบกินเหล้ากินเบียร์จริงๆผมนับถือคริสต์อย่างเงี้ยผมจะเข้าโบสถ์
อืม อืม
เขาไม่ให้ดื่มเยอะ
อ๋อเอ๊ะแล้วอย่างพี่นับถืออิสลามเขาก็ห้ามกินเหมือนกันนะ
ใช่พี่เราก็เราก็ไปเจอกันตามแบบวัดตามมัสยิดอะไรอย่างเงี้ยพี่ครับซึ่งจริงๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อที่อ๋อพี่จำผิด
เราไม่ได้ชอบเราไม่ได้ชอบแต่ว่าเหล้าเบียร์มาชอบเราเอง
อืมมีเหตุผลมี
จริงๆเขามาชอบเราเองไม่เกี่ยวเรา
เหล้าเบียร์
เราไม่ชอบเขาเขามาชอบเรา
เหล้าน้อง
ใช่ค่ะน้องน้องเบียร์อะไรอย่างเงี้ยน้องฟองเบียร์น้องอะไรเงี้ยเขามาชอบเราเอง
อ๋อน้องเบียร์น้องเบียร์น้อง โซดา
ใช่พี่เขามาชอบเราเอง
น้องน้ำแข็งเขาชอบเราเอง
ใช่ครับ
วุ่นเลยทีนี้
ก็ว้าวุ่นเลยพี่ครับ
น่าน่าเหนื่อยใจนะครับเหนื่อยใจมาก
ใช่พี่แบบเจออย่างเงี้ยก็เหนื่อย
อืมไม่น่าเลยต่อไปก็ น้องไม้
ครับ
ผมอยากรู้ว่าทำไมมันคุณได้ชื่อน้องไม้มาคือไม้คือคือ ต้นไม้เหรอหรือว่ามันต้องมีรากมีฐานมีใบอะไรเงี้ย
จริงๆมันมาจากพ่อกับแม่ผม
อืม
ชอบฟังเพลงนี้ครับ ไม่รู้ว่าทำไมฉันไม่เคยเข้าใจว่าฉันไม่ดีตรงไหนทำไมเธอถึงเลือกเขา ครับ
โอ้เป็นชื่อที่มีความหมายมาก
ใช่ครับ
มากๆโอ้ขอบคุณที่ขอบคุณที่บอกให้พี่ฟัง
ได้ครับ
โอ้ รู้สึกใจฟูขึ้นมาเลยครับว่าอืมจิตใจใช่
จิตใจสุดๆเลยครับพี่
อืม
ครับวันนี้เรามาเจอพวก น้องๆทีมไบค์แกเลียผมรู้สึกว่า ได้รู้จักเขามากขึ้นได้พูดคุยกับเขามากขึ้นและมีความรู้สึกว่านี่แหละคือ ใช่เลยทีมนี้ สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายเลยก็ทางน้องๆอยากมีอะไรฝากผลงานของตัวเองกันบ้างไหมครับเริ่มเริ่มเริ่มจากน้องแบงก์ก็ได้
ได้ครับก็ Bikelane นะครับก็ทำกันมาหลายปีครับก็มีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับแต่ก็จะมีคนที่แบบอยากมาทำเราอยากมาทำเหมือนเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีคำถามบ้างเรารู้สึกว่าการทำงานตรงนี้ลงไปแล้ว
อืม
เราได้สานต่อได้ให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า success แล้วนะครับแต่
อืม
ควรคำนึงไว้ครับการทำงานตรงนี้ต้องใจรักนะครับก็ต้องมีน้ำยา
อืม
แต่ถ้าคนที่ไม่มีน้ำยาเนี่ย คือคนที่ไม่ได้ขายขนมจีนครับ
แต่พี่ไม่ค่อยกินขนมจีนนะดิพี่ก็เลยไม่รู้จัก
ไม่เป็นไรครับพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยกว่า
อ๋อ
ครับแล้วก็การทำงานตรงนี้นะครับก็ต้องใช้ความรักนะครับเพราะว่า ความรักก็เหมือนไอติมครับ
ทำไมฮะ
อาสามะขิมซิมขิมซิมคือครับผม
ก็ประมาณนึงนะฮะของน้องแบงค์เขาฝากงานไว้ก็ลองติดตามผลงานเขาได้นะครับของน้องแบงค์ก็ประมาณนี้นะก็ฝากผลงานไว้ให้ติดตามก็ลองติดตามมาดูครับไบค์แกเลียลองไป
ครับผม ครับ
search ชื่อ
ครับผม
ไบค์แกเลียสะกดไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาคงขึ้นให้ละเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ครับผม
ตัดต่อเขา
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นอ่าตัดต่อไม่ขึ้นไม่ขึ้นให้
ครับ ครับผม
เออ
ไม่ขึ้นดีกว่าครับ
น้องไม้บ้างน้องไม้บ้าง
ได้ครับ
ก็ เหมือนเหมือนกันครับก็ใครที่อยากจ้างงาน อย่างอื่นของเราก็ ติดต่อได้ครับนอกจากงานที่เป็นรีวิวแล้วเราก็ยังทำงานอื่นๆตัวใหญ่ๆด้วย
เอ่อพี่ไม่ค่อยได้ยินลองลองพูดมันดังๆกว่านี้นะ
ดังไหมครับ
โอ้ดังดังดังเลยมาถึงน้องแบงค์บ้าง
ครับพี่
มีอยากจะฝากผลงานอะไรบ้างไหม
ครับผมก็อย่างที่ทราบมานะพี่ไบค์ก็เรียอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบอยากได้งานอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีงานไหนกินเบียร์ก็เรียกได้พี่อ่ะอืม
อืมเท่ากับว่า เงินไม่สำคัญ มีเบียร์
เงิน เงินก็สำคัญพี่ใช่พี่แต่ถ้าเกิดแบบโอนเงินไวถ้าคุณอยากได้งานไวเบียร์ไวกว่าพี่
อ๋อเงินสำคัญเงินสำคัญเงินสำคัญ เบียร์แม่งอยู่เหนือทุกอย่างเบียร์เหล้าเบียร์นี่หนูอยู่เหนือทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
Above everything พี่
จริงๆแล้วอะ ที่อยู่เหนือก็คือเชียงใหม่ครับ
ครับผม ฝากไว้ให้คิดครับ
วันนี้เราได้รู้จักกับพวกน้องๆทีมไบแกลเลอเรีย ซึ่งเขาได้สร้างสรรค์ผลงานให้เราดูได้ตลอดเวลามีความครีเอทีฟมีความ กระตือรือร้นที่ทำงาน แต่ผมชอบงานเขาจริงๆผมก็เลยรู้สึกว่าอยากอยากพาพวกเขามาให้ทุกคนรู้จักกันในใน ในสิ่งที่เขาเป็นขอบคุณมากเลยขอบคุณน้องๆมากที่วันนี้มานั่งคุยด้วยกันไม่มีค่าตัวให้นะ
ไม่มีไม่
เออพี่ใช้
โอ้ยสบายพี่คุยกันได้
อ่าโอเคสุดท้ายครับก็ขอขอบคุณทุกคนครับขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ เป็นกำลังใจให้ ส่วนเรื่องไทอินเราก็ยังรับอยู่นะครับอ่า อี พี หน้าอาจจะมีหรือว่าอะไรแล้วแต่ครับแต่ขอบคุณจริงๆเราอยากทำแบบนี้ไปเรื่อย
ครับ ครับผม ทางนี้ก็รับนะครับทางนี้ก็รับ
ๆรับเหมือนกันแหละครับกูก็ขาดไม่ต่างจากมึงหรอก
ครับผม ครับผม
โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณอย่าลืมติดตามกด Subscribe กด ไลค์กดติดตามเพจกดทุกอย่างกดให้หมดเลยครับกดขอเลยครับขอขอบคุณมากจริงๆครับสวัสดีครับ
ขี่กันนะฮะ
ได้แบงค์เดี๋ยวมึงเจอกู